ห้ามเข้าเส้นเหลืองนะ นี่เป็นไง เห็นไหม เขาบอกอยู่มึงโดนนะ ไอเนี้ยคนเนี้ย มันเข้าเส้นเหลืองมาแล้วเนี่ย เราสามารถฟ้องได้ไหมเนี่ย เอ๊ะอ๋อ you make yourself
Yeah,
อ๋อโอเค everything
all of the store, yeah, everything except for that one.
2,000 everything อ๋อได้
Hai xiên là 5.000.
What เด็กเต็มเลยเป็นไง
Bye bye.
Bye bye see you. <laughs>
Welcome to Đông Đô.
Yeah, your friend, your girlfriend beautiful. สวัสดีอีกวันหนึงครับที่ฮานอยนะครับ ก็วันนี้เราจะออกไปเที่ยวกันหน่อย วันนี้เราจะไปที่สุสานโฮจิมินห์กัน เพื่อนๆเคยไปดูกันไหม ก็ที่นี่มันก็ popular นะครับผมในเรื่องของการมาดูสุสานโฮจิมินห์เพราะว่าลุงโฮนี่ก็เป็นแบบว่าเหมือนบิดาของเวียดนามครับ ก็ผู้คนก็เลยมาดูกัน เพราะว่าเขาได้ปฏิรูปประเทศนี้ไปโดยสิ้นเชิงเลยครับ ก็เป็นคอมมิวนิสต์ที่ว่าชนะประเทศอเมริกาครับ เดี๋ยววันเราไปดูกันแล้วกันครับ อันนี้ก็เป็นแบบ สองข้างทางนะครับ ตอนนี้อากาศเย็นมากเลย เมื่อคืนมัน 13 องศา มันตอนกลางวันน่าจะประมาณ 17 ได้มั้งครับ 17 16 เนี่ยแหละครับ อ่ะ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  <laughs> ถ้าใครเจอก็เนี่ยครับสูตรผมแอะแอะไปเลย อ่ะ เพื่อนๆมาดูการจราจรในเวียดนามไหม ก็เวลาเดินก็ระวังให้ดีหน่อยนะครับ เพราะว่าเนี่ยครับรถ เยอะอะโอ้โห เห็นไหม เวลาหยิบโทรศัพท์อะไรขึ้นมาดูก็ป้องป้องมือไว้หน่อยนะครับ ก็ป้องป้องไว้อย่างเงี้ยครับ เพราะว่าคนที่นี่ก็จะแบบว่ามือไวอ่ะ บางทีขี่รถมาเจอนี่ก็ฮุบไปเลยนะ อันตรายอ่ะ นะครับ มาเดินได้เดินแบบชิลๆสบาย เหมือนแบบว่าโซนยุโรปเลยครับ กำลังดีนะผมว่านะ ถ้าไปประเทศที่แบบว่าหิมะลงอะไรเงี้ย น่าจะลำบากหน่อยนะ แต่ว่าน่าจะฟินนะ เพราะว่าเราเป็นประเทศเมืองร้อนนะ ขอให้ได้แบบว่า เจอบรรยากาศอย่างนั้นสักทีหนึ่งอะไรเงี้ย10 วันเดือนหนึ่งอะไรเงี้ยน่าจะได้อยู่หรอมั้ง โอเค เดี๋ยวเราเดินใกล้ๆแล้วเราค่อย เปิดกล้องอีกที อ่ะเรามาถึงทางม้าลาย เหมือนกัน ปุ๊บไฟแดงซะงั้นเลย ตอนนี้ก็คนก็จะเยอะหน่อยนะ เพราะว่า เป็นสถานที่สำคัญนะครับก็จะมีข้าราชการเยอะแยะเลย คือ อินเทอร์เน็ตมันน้อยอะนะ มันก็เลยแบบว่าต้องรอ loading อะไม่รู้ว่ามันเดินมาถูกหรือเปล่า น่าจะถูกแหละ
เอาละครับเราก็เดินมาถึงที่กระทรวงการต่างประเทศแล้วนะครับที่เนี่ยก็จะเป็น สถาปัตยกรรมของฝรั่งเศสครับสมัยฝรั่งเศสเข้ามายึดครองเวียดนามใหม่ๆครับเขาก็เลยมาสร้างไว้ประเทศเวียดนามก็เลยเอามาประยุกต์ปรับปรุงให้เป็นสถานที่ราชการไปเลยครับอาคารนี้ก็ตั้งอยู่ใกล้กับสุสานโฮจิมินห์เลยครับผมเนี่ยครับมองไปซ้ายมือก็จะเห็นสุสานโฮจิมินห์แล้วครับพอตกกลางคืนเขาก็จะเปิดไฟเข้ากับอาคารสีเหลืองสวยงามเลยครับ
นี่ถึงแล้วเห็นไหม สุสานท่านโฮ ท่านโฮนี่ก็คือเป็นบุคคลที่ ยิ่งใหญ่มากเลยสำหรับประเทศนี้ เพราะว่าได้ต่อสู้เป็นแกนนำครับแล้วก็ มีชัยชนะ เหนือประเทศ อเมริกา ผมมีเพื่อนอเมริกาอยู่นะเคยถามเขาว่าการขอวีซ่าอะไร มาประเทศเวียดนามเนี่ยมันยากไหมเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันยากไหมแต่ว่าเขาขอไปประมาณ5 วันนะ ติดวันหยุดด้วยนะครับ ค่อนข้างจะ ต้องเขาเรียกอะไรต้องส่งอีเมลไปเพื่อขอวีซ่าเขาแล้วก็รอตอบรับมาอะไรเงี้ยไม่เหมือนประเทศอื่นที่ว่ามาที่สนามบินมาที่ border อะไรเงี้ยแล้วก็เข้าได้เลย ประมาณนั้นครับ อเมริกาก็เลยจะเข้าประเทศนี้ยากนิดนึงนะ พอดีผมมีเพื่อนเป็นอเมริกาอยู่ โอเคเดี๋ยวข้ามไปก่อนแล้วกัน ถึงแล้วเป็นไง สุสานลุงโฮยิ่งใหญ่มากเลย ก็ผู้ที่ ชนะสงครามก็มี สิทธิ์เขียนประวัติศาสตร์ให้ประเทศนั้นนะครับ ผู้แพ้ก็ กลับบ้านไปนอน สุสานก็เข้าฟรีนะครับ แต่ว่าจะมีด่านตรวจหน่อย ตรวจสแกนกระเป๋า เราไปเดินเที่ยวกัน เราก็ไปดูผู้คนรอบๆกันหน่อยดีกว่า ว่าเขามาทำอะไรกัน ก็ ไอ้คนก็ถ่ายรูปเนี่ยแหละครับ คือประมาณแบบว่าให้ได้มาดูสักครั้งหนึ่ง เพราะว่าผู้คนก็อยู่ต่างจังหวัดเยอะนะครับ ที่มาที่นี่ก็เพราะว่าจะมาถ่ายรูปกับสุสานท่าน โฮจิมินห์ ยังไง แต่ดูยิ่งใหญ่เลย ขอถ่ายรูปบ้างดีกว่า นะครับ นี่ก็เป็นผู้คนที่มาถ่ายรูปกันนะ ห้ามเข้าเส้นเหลืองนะ นี่เป็นไง เห็นไหม เขาบอกอยู่มึงโดนนะ เอาเซ่ ถ้าใครกล้าเข้าเส้นเหลืองไปเนี่ย เห็นไหม เป็นไงแม่งท้าทายดู ท้าทาย ด่าแม่งเลย เราสามารถบอกเลยไหม เฮ้ย ไอเนี่ย คนเนี้ย มันเข้าเส้นเหลืองมาแล้วเนี่ย เราสามารถฟ้องได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เนี่ย ขอแบบว่ามาจับผิดนะครับ ประมาณแบบว่ามึง กล้ามเข้าเส้นมานี่ กูด่าเลยนะ ไอ้พวกนั้นเข้ากันเต็มเลยเป็นไง ไอ้พวกนั้นเข้ากันเต็มเลย
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับวิดีโอ present งานของสุสานท่านโฮจิมินห์นะครับ ว่าที่เนี่ยเขาจัดงานอะไรกันบ้าง แล้วก็มีผู้นำทางสังคมมาร่วมงาน ก็เป็นการให้ความรู้ที่ดีครับทางวิดีโอ Presentation
อันนี้ก็จะเป็นสวนหลังบ้านของลุงโฮนะครับ ให้ลุงโฮมาเดินเล่นแถวนี้นะ ตอนกลางคืนก็ เขาน่าจะปิดแล้วแหละตอนคืน ใครเคยเห็นผีลุงโฮปะ ได้เป็นทหารที่นี่ ถ้าเป็นทหารเมืองไทยอะรู้เรื่องแดดร้อน นี่ภายในก็มี ของที่ระลึกขายด้วย How much for this one?
120,000 đồng.
120. Okay. 120.
Một quả cầu. Quả cầu không nhưng mà không bỏ ra đâu, chị lấy mới mà. Hai tưởng bác nhỏ.
ภายในสุสานโฮจิมินห์ก็มีวัดจีนนะครับ ไว้ให้มาสักการะบูชากันด้วยนะครับ นี่ครับก็เป็นบริเวณรอบๆวัดนะครับ มีศาลเจ้าแม่กวนอิมมาตั้งให้สักการะบูชากันด้วยครับผม อันนี้ก็เป็นผู้คนที่มาสักการะบูชาครับ ก็ได้มาเที่ยวสุสานโฮจิมินห์แล้วก็ได้มาสักการะบูชาเจ้าแม่กวนอิมด้วยครับ
อันนี้ this one how much?
One box is 50.
15.
50.
Fif อ๋อ
5 and 0.
อ๋อ 50 อันนี้ 1 5.
1 5.
Okay, can I try this one? Yummy. What's yummy?
Yummy. Also,
Also <laughs> together.
just say.
Yourself, really? Okay.
Yummy.
สาวๆขายของนะ อ๋อ you make yourself.
Oh yeah,
อ๋อ okay, everything.
all of the store. Yeah, everything except for that one. This
อ๋อ yeah, what's that? Green tea.
is also green matcha like matcha.
อ๋อกินมัทฉะอ๋อ yeah, okay, thank you.
เอาละครับ พอเราเดินเที่ยวสุสานโฮจิมินห์เสร็จนะครับ เราก็เดินทะลุออกมาข้างหลังเลยครับ แถวเนี้ยก็จะเป็นย่าน local นะครับ เพราะว่าผมมาเดินสำรวจนะครับ แถวเนี้ยของราคาค่อนข้างถูกครับ
อ๋อถูกมากเลย Hello, can I want? What's that? Pork? อ๋อซาลาเปา
Ba
This one how much?
20.
20. Okay, can I try this one? I don't know, I don't list. Yeah. Banh mi. 1 5 what? 1 5 what?
1 5
Egg.
ờ,
Okay, can I try 20?
Chili.
Yeah, chili. I like chili pepper. Do you know haircut? Where haircut? I want to haircut.
Oh, no.
You don't know. <laughs>
Ờ, Tết
Yeah.
Tết Tết Tết. Chưa làm, người ta chưa làm việc.
I don't know. <laughs>
<laughs>
Thank you. Can I sit here? Name? Yeah.
Cam cam.
กาบกาบ <laughs> กาบกาบ and เป็ด duck. อืม ใช่ มีแบบว่า นี่น่าจะเป็นแบบว่าของสโมสรนะ ปกติเขาน่าจะใช้บัตรอะ อันนี้ก็จะเป็นสนามบาสสนามแบดอะไรเงี้ย ก็มีเครื่องเล่นด้วย ไปดีกว่าเดี๋ยวมืด ก็เดินมาถึงตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย เดินไปเรื่อยเลยกู อันนี้เป็นที่ไหนเนี่ย ไม่คนมันเยอะว่าโรงเรียนแน่เลย ใช่เลย
เอาละครับ พอเดินไปเดินมาเราก็มาโผล่ที่โรงเรียนครับ โรงเรียนเนี้ยก็เป็นโรงเรียนมัธยมครับ มาช่วงเย็นก็เด็กนักเรียนเลิกเรียนพอดีเลยครับ เรามาดูว่าแถวเนี้ยมีอะไรขายกันบ้าง มันจะเหมือนกับที่ไทยไหมเพราะว่าที่ไทยอ่ะก็จะมีร้านลูกชิ้นปิ้ง ร้านไก่ทอดอะไรพวกนี้อยู่หน้าโรงเรียน เรามาดูกันว่าของที่ขายหน้าโรงเรียนน่ะจะเหมือนของไทยไหม แล้วราคาของที่ฮานอยเนี่ยที่มันเป็นแหล่ง local เนี่ยราคามันจะถูกไหมนี่ครับเจอร้านเด็ดละ
How much for this one?
Hay quá.
How much?
Không ạ.
2,000. Okay.
2.000. 2.000 đầu.
2,000.
Đẹp.
Okay. Oh, cheaper. 20, 2,000 everything.
2.500 mà
Oh, nice. This is good.
Đấy, xong rồi.
Okay. Can I try?
Very delicious.
อ๋อ
Để không bác nhỉ? Để xiên không?
20,000 มากินกับเด็กๆ 20,000.
Có đấy. Hay qua vậy rồi tao ăn được một xiên đấy.
What's that? Pork? Fish? Fish. อ่า โอเคแค่นี้นะครับ
Phô mai. Diêu đéo hiểu tiếng Việt. 12 xiên. Giấy đâu hả?
เข้ามาเข้ามา Come in, come in. ไปอย่างงี้ดีกว่า
4 xiên này.
Hai xiên là 5.000.
What?
เอาละครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าโรงเรียนมัธยมที่ฮานอยนะครับ นี่ก็เป็นร้านขายของที่หน้าโรงเรียนนะครับ ผมก็ได้มากินลูกชิ้นกับเด็กๆครับ ก็โดยส่วนตัวนะครับ ผมชอบบรรยากาศอย่างนี้มากเลยครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นกันเองดี แล้วก็ได้สัมผัสกับบรรยากาศ local จริงๆครับของเวียดนามครับ ก็ไม่ต้องคอยระแวงว่าจะมีscammer มาต้มตุ๋นหลอกลวงอะไรประมาณนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบบรรยากาศ local แบบเนี้ยครับ ให้เดินออกมาจากสถานที่ท่องเที่ยวที่ฮานอยสักหน่อยครับ ประมาณ 4-5 กิโลครับ เนี่ยก็จะได้บรรยากาศของเด็กนักเรียนของผู้คน local ครับ และที่สำคัญราคาของไม่แพงเลยครับ ก็เพื่อนๆ ถ้าชอบแบบนี้ก็ลองเดินออกมาดูนะครับ
Sáu xiên luôn à?
And this is, yeah, thank you. <laughs> Delicious. Delicious. เด็กเต็มเลยเป็นไง ว่าอันนี้แน่เลย ลืมจนแบบว่า ของเราอันไหนอะไรประมาณนั้นนะ อันนี้แหละ เออใช่ อร่อยใช้ได้เลย ดูบรรยากาศ เขานับไม้กันนะเนี่ย
8, 20, 22, 25, 25 xiên là bao tiền là? Rồi thôi lấy 60. À, 60. Bye bye.
Bye bye, see you. <laughs>
Welcome to Đông Đô.
Yeah, your friend, your girlfriend, beautiful.
Friend.
Your friend. <laughs>
Đi giao lưu tiếng Anh kìa.
ตรงนี้หน่อยไหม
Hết rồi bác ơi. Hết rồi.
เอาละครับก็จบไปอีกหนึ่งวันนะครับ กับการเที่ยวแบบ city tour ของผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบแนวคลิปสไตล์เนี่ยครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าบ๊ายบาย
Come, my sister.
Yeah. ตอนนี้เราก็มากิน coffee กับแอเรียนกันนะครับ
It's like ice cream.
Some coffee shop they have ice cream mix coconut. You like green and
You can take it back.
good for me. อ๋อชัดเจ
I used to have it.
นนี่ตอนนี้เรามานั่งกับกำไรอ้าวไม่ใช่